ฮอยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ในเกม World of Tanks กับการปั่นรถจีนอีกแล้วนะครับนะ ก็ผมไปพักกินข้าวมานะครับ แล้วก็อัดต่อกันเลยวันเดียวกันนะครับ จากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วผมก็ทำค่าประสบการณ์ไปเหลืออีกประมาณ 5,000 นะจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เนาะเหลือประมาณ 5,900 เนาะประมาณ 5,000 6,000 นะครับ แล้วก็พลรถครับ ตอนนี้เรามี skill 1แถวแล้วนะครับผมปืนก็แม่นลงเหลือ 0.35 นะครับนะ ก็ถือว่าอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนิดนึงนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะโอเค เดี๋ยวผมจะกดเลยแล้วกันนะครับสำหรับตาแรกนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนาะดูซิว่าผมจะเจออะไรครับ let's go หอยยอ โอ้โห หาห้องไวอยู่นะถือว่าหาห้องไวเลยนะครับนะ ผมกดปุ๊บเจอเลยนะครับ เป็นห้อง tier 9นะก็คือห้องของเรานั่นเองนะครับ ผมเป็น tier 9เนาะเราเป็น top ห้องนะครับ มันจะมีเพื่อนเราอีกประมาณ 5 คันนะครับที่เป็น tier 9เนาะมีจอน1คันนะครับนะ ฝั่งละคันเนาะจอนเป็นจอน tier 9หมดเลยนะครับนะ คราวเนี้ย มันเป็นฐาน2ฝั่งเนาะผมจะไปเล่นลายถังหนักนั่นแหละนะครับนะ เป็นลายธรรมดา แต่ก่อนหน้านั้นผมขออนุญาตไปเล็ง snipe ตรงกลางก่อนนะครับนะ ดูที่ว่าผมจะยิงอะไรได้บ้าง ผมก็อยากรู้เหมือนกันเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย
眉間に
พวกคนก็น่าจะไป snipe ตรงกลางกันนะ ตรงประมาณโซนนี้เนาะ ก็คงไม่ต้องใช้ลูกทองหรอกนะครับนะสำหรับตานี้นะ น่าจะยิง ผมได้ยิงเข้าหมดเลยนะ เพราะว่าเราก็เจาะ เยอะอยู่นะครับนะสำหรับปืนเรา 248 เนาะลูกธรรมดานะครับ ลูกทองก็ 315 นะครับนะ ตรงกลางผมรู้สึกว่าคนมันเยอะนะครับ ก็ขอให้คนเขาไปยึดตรงกลางได้แล้วกันนะครับนะ ผมจะมาสไลด์ถ้าเกิดว่าคนมาเยอะเกินไปแบบไม่ work เนี่ยผมก็จะย้ายไปฝั่งซ้ายเนาะ แต่ขอมายิงตรงนี้สักนิดนึงแล้วกันนะ เป็นบุญ ขอเป็นบุญบ้างนะครับนะ อ่ะเพื่อน โอเค เดี๋ยวผมจะ <laughs> ใช้เวลาขึ้นมาสักครู่นะ ตอนนี้เขาขึ้นไปได้แล้ว ผมก็กลัวว่าจะโดนยิงข้างแล้วแหละคราวนี้นะเดี๋ยวผมจะเล็งรอตรงนี้ก็ได้นะ เผื่อเขาจะมายิงข้างเนาะ โอเคครับ ผมได้ไป500ครับ เนี่ยแหละครับนะ ผมรู้ครับนะ ผมรู้เพราะว่าผมเคยขึ้นเนาะ มันจะมายิงข้างตูดตรงนี้ได้นะครับนะ ผมก็จะหลบ โอเค มา เดี๋ยวผมเล็งรอตรงนี้ให้ก็ได้ครับนะ แต่เหมือนลายถังหนักจะไม่สู้ดีเท่าไหร่ ฉะนั้นผมจะย้ายนะ ผมจะย้ายไป โซนนู้นดีกว่าเนาะ มาเดี๋ยวเราย้ายกันนะครับ ผมทำเพื่อทีมนะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่เก่งมากแต่จะพยายามนะครับนะ ไป let's go ผมจะรีบไปครับ เพราะเดี๋ยวลายถังหนักเนี่ยแตกเนาะ มันมีแต่ถังกลางอยู่นะครับนะ มา ผมมาแล้วนะครับ เราต้องกู้ชาตินะครับนะ อุ้ยผมโดนยิง ยังจะเอานะครับนะ ไม่เป็นไรครับ นัดเดียว ไปครับ ตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีเท่าไหร่นะครับนะ ทีมเราเลือดตามค่อนข้างเยอะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มา ผมมาแล้วนะครับเพื่อน โอ้โหทำไมไม่มีใครอยู่เลยล่ะตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครอยู่เลยครับนะผมว่าผมถอยดีกว่าวะผู้ชมครับ มันแย่มากเลยนะไอ้หนูมันไม่มีใครอยู่กับพี่เลยนะตรงนี้เนี่ยนะครับนะ E50 เขาบอกให้ผมถอยเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมรอตรงนี้ก็แน่นะเผื่อเขาจะมานะครับนะ ถ้าเขามาเนี่ยผมได้เห็นเนาะ เผื่อเขาแบบย้อยไปแล้วไปยิงผมเพื่อนผมนั่น ยิงไม่เข้าไงล่ะไอ้ลูกเอ้ยผมยิงไม่เข้านะครับนะไม่เป็นไรครับผมเล็งไม่ดีเนาะ อาจจะตึงนิดนึงนะครับตานี้ ตึงเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าพยายามแล้วกันนะครับนะอ่ะผมจะทำซัตเคปถึงแม้ว่ามันจะมีสามเหลี่ยมทองคำทุเรศก็ตามนะครับนะ มา โอ้โห ไม่เข้าเลยนะครับ มา เล็งครับ ผมต้องรับหน้าที่กันตรงนี้แล้วแหละนะครับนะ เฮ้ย อันแน่ เฮ้ยโอ้โหจอน เฮ้ยยิงครับ โอ้โห โอ้โห
容赦ねえな、お前。
ผมโดน
君がそれを言う。
รถโกง BZ
魔王。
ยิงมา800ครับคุณผู้ชม
容赦ねえな、お前。君がそれを言う。魔王。
Wolf Tank ครับนะ จุกเลยเป็นไงล่ะฮะ โดนรถโกงเข้าไปครับนะ จอน ตายละเล่นยากแล้วนะผมไม่เล่นแล้วตรงเนี้ยนะไม่ไหวเนาะ ตายผมโดนรถโกงยิงเข้ามาครับผู้ชมเป็นไง WG ครับนะ โอ้โห นี่คือคุณเป็น tier 8แต่คุณยิง tier 9 damage 800ครับนะ นี่ดูไว้นะครับนะ Wargaming ครับนะโอ้โหแม่ง รถที่ทำมาขายการตลาดดีจริงๆเลยจะบอกให้นะครับ <laughs> เป็น tier 8ที่รังแก tier 10ได้เจ็บแสบมากเลยนะครับนะ ตอนนี้ผมยิงไปนัดเดียวเองนะเป็น500เนาะก็ หวังให้ทีมชนะดีกว่าเนาะผมแบกไม่ไหวนะครับ <laughs> เจออย่างนี้เข้าไปแบบจอดเลยนะจอดเลยนะครับนะ โอเคเขาไปฝั่งนู้นแล้วผมจะไปยิงบ้างนะครับ โอเค เอาไปครับ500ผมก็ยิงได้ damage ต่ำนะปืนมัน530แล้วผมยิงได้ประมาณ520เนาะผมจะ boost ไปนะครับนะ boost ไปฝั่งนู้นแล้วกัน ไปเล่นจู้หน้าเขาเลยนะอาจจะได้ยิงไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับนะ โอเคมาแล้วครับ ยิงไงเนี่ยนะ โดนครับ300จัดไปครับเก็บไปได้1คัน โอเคครับตอนนี้เหลือ VZ อ่ะเรียบร้อยครับเหลือ VZ หน้าผมแล้วนะไอ้รถโกงนะครับนะ <laughs> รถโกงจากจีนเหมือนกันนะครับนะ โอเค ดันไปเรื่อยๆครับตอนนี้ฐานฝั่งนู้นมันแตกนะ ฝั่งผมมันนะ แต่ไม่รู้สิน่าจะไม่เป็นปัญหาไหม ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับนะ ผมว่าผมก็ควรจะกลับไปกันฐานไหมนะครับ โอเค BZ เขายิงแล้วนะครับนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษเพื่อนตายละ มา ผมจะตายไหมเนี่ยผมจะโดนรถโกงยิงตายไหม นะครับนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิวะ เอาไปเลยเอาไปเลย500เอา ตายครับนะ
森さんは
<laughs>
違う森さん
โดน tier 8ยิงตายนะครับแล้วผมโดน E75 ดันด้วยแล้วนะ ดีจริงๆนะครับ เทปก็ผมน่าจะทีมชนะเนาะนะหวังอย่างนั้นนะครับนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ถือว่าเราได้ยิงบ้างนะได้ยิงประมาณ 1,800 นะครับนะ เดี๋ยวผมก็อาจจะตัดไปประมาณช่วงที่ กำลังจะใกล้ชนะหรือว่าใกล้แพ้นะครับนะประมาณท้ายเกมเลยแล้วกันเนาะ
ギャースがうるさいのですよ。うるさいだけですよ。
โอ้โห ก็จบไปด้วยความพ่ายแพ้นะครับสำหรับตานี้นะครับโอ้โหลางแหกแบบปิดเกมไปเลยทีเดียวนะครับนะ โอเคครับก็ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมเนี่ยยิงไปเท่าไหร่นะครับนะ ก็ได้1,800เลยเนาะผมไม่ได้บายไม่ได้อะไรเลยนะครับนะ ก็ยิงไป6นัดนะครับจ่อเข้า4เนาะนะครับนะยิงโดน6ไม่เสียตังค์ครับได้มา 3,200 นะครับผม ก็ถือว่า ผมยิงไปน้อยอยู่นะสกอร์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับได้ XP ดิบมา800นะครับนะแน่นอนครับความพ่ายแพ้เราไม่สามารถใช้คูณได้นะสำหรับตานี้เนาะน่าเสียดายครับนะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าแล้วกันเนาะตอนนี้ผมเหลืออีกประมาณ 5,100 นะครับนะในการจะเปลี่ยนเครื่องใหม่ได้เนาะมาเดี๋ยวไปลุยตาต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห หาห้องไว้นี่นะ <laughs> หาห้องไวมากเลยกดปุ๊บเจอเลยนะครับนะ โอ้โหเป็นห้อง tier 9นะครับนะมีจอนฝั่งละคันนะเป็นจอน tier 9เหมือนกันนะครับ โอเค เอาเป็น top ห้องอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในเมืองนั่นแหละนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างนะครับสิ่งที่ผมต้องเจอก็จะเป็นปืนคู่เนาะ เป็น 50 TP IS3 ประมาณนี้แหละ เดาว่าเขาน่าจะไม่เล่นในเมืองเนาะพวกเรนเกตอะไรประมาณนี้นะครับนะ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม Let's go let's go โอ้ yeah อุ้ยขอทางหน่อยนะจ๊ะไปแล้วยู เทอร์โบก็มันดีเหมือนกันนะบันเทิงดีเอาไว้กดเล่นนะครับนะ เหมือนบั้งไฟพญานาคอะไรประมาณนี้
はい、どうぞ。
โอ้ yeah
お前の実力見せてもらうわ。
เอ๋ เดี๋ยวผมจะไปเล็งรอตรงประตูก่อนนะยังไม่รู้ว่ามีใครเปิดไหมเนาะ อ่ะโอเคยังไม่มีใครเปิดนะฝั่งนู้นก็ ยังไม่มีใครเปิดเหมือนกันนะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูเลย เดี๋ยวดูก่อน โอเค ยังไม่มีใครเปิด เฮ้ย ประตูฝั่งนู้นใกล้จะพังแล้วใช่ไหม ผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ
ギャースがうるさいのですよ。
เฮ้ย อันแน่ เอาไปครับ500
びっくりした。
เป็นไงล่ะ <laughs> เลือดหายไปครึ่งหลอดไหมล่ะ CS เจ็บไหมล่ะไอ้หนู เป็นยังไงล่ะครับนะ โดนเทียก้าวตอกหน้าไปอย่าน้อง เจ็บไหมล่ะไอ้หนู มาครับ ตอนนี้เราได้สร้างบาดแผลในใจเขาแล้วนะ ตอนนี้เขาแค้นเราแล้วนะ เดี๋ยวผมจะออกไปยิงเขาอีกนัดหนึ่งด้วยนะครับนะ เล็งรอครับ ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะมาไหมนะครับนะ แต่เขาคงไม่มาแล้วแหละนะ เขาคงรู้แล้วแหละ <laughs> เขาต้องรู้ตัวนะครับผม <laughs> ยังมีความหวังครับนะ ผมยังมีความหวังว่าจะมีใครที่ออกมา ประตูก็ยังไม่ถูกเปิดนะครับ แสดงว่ามันคงไม่มีใครมาเล่นตรงผมหรอกเนาะ น่าจะมีโซนประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะเล็งรออีกนิดนึง ถ้าเกิดว่าไม่มีใครก็เดี๋ยวผมจะย้ายไปเล่นด้านหน้าแล้วกัน มันก็ไม่น่าจะมีใครนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการย้ายแล้วกันนะครับนะ ขอไปดูนี้สักนิดนึงแล้วกัน ประตูยังไม่ถูกสะกิดเลยด้วยซ้ำนะครับนะ ตรงกลางที่ผมยิงครอสไว้ได้ไหม ไม่น่าได้นะครับนะ STB ไม่ใช่ TB LTTB เขาไม่ได้อยู่ตรงที่ผมยิงได้นะ อีกรอบหนึ่งไหม ไม่นะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะเรามาดูแล้วกันนะว่าไอ้ตรงนี้ที่เขาเล่นกันเนี่ย มันมีอะไรนะครับนะ มี 274A นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าผมยิงได้ไหม ลองขับไปสิ โอ้โห จอลงมาแล้วนะไอ้หนู โอเค ผมมาแล้วนะครับนะ ไม่รู้ว่ามันจะมียานพิฆาตอะไรตรงนู้นไหม ผมลองพีคขึ้นไปก่อน ไม่น่ามีเนาะ ก็โอเค มี CS อยู่ที่เดิมเลยนะ ผมน่าจะเล็งรอไว้ ไม่เป็นไรครับ ประตูถูกเปิดแล้วนะครับ มี 50 TP เดี๋ยวผมว่าผมไปเล่นในมือไอ้ในโกดังดีกว่าเนาะ ตรงนี้ผมไม่น่าจะยิงใครได้นะครับนะ โอเค ขออนุญาตย้ายนะ <coughs> ย้ายมาตรงนี้ดีกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยผม
お願い。
เพื่อนขอความช่วยเหลือนะครับนะ เอาไงดีเนาะ ผมมาเล่นในนี้ดีกว่า มีอะไรให้ยิงมากกว่าเนาะ มา จัดมาเลยวะ นะครับนะ โอ้โห โผล่อย่างนี้ บังกูอีก เยี่ยม
ピローピルルピルルリルリ。
โอ้โห อ้าว โดนนั่นน่ะ เล็งดีๆ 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 บล็อกครับ แน่ เป็นไง <laughs> ยิงไม่โดนสิ ได้ไป 500 แล้วนะ ใส่หน้า 50 DP ไป โอเค ผมจะเล็งรอเผื่อเพื่อนเขา
どうぞ。
จะออกไปยิงแล้วกัน เฮ้ย อันเนี้ย เมื่อกี้เหมือนจะออกนะครับนะ ในเมืองด้านซ้ายก็ยังไม่มีอะไรนะฉะนั้นเนี่ยผมจะ เล็งรอแล้วกันเนาะตรงนี้นะ
誰か手伝って、お願い。
ใครมันขอความช่วยเหลือผมจังเลยนะ ก็ได้ก็ได้ได้เซาซีจังนะคุณอยากให้ผมช่วยอะไรได้ได้ได้ผมจะไปช่วยก็ได้นะครับนะ <laughs> 3-4แล้วนะ <laughs> ตอนนี้เขาขอให้ผมช่วยแต่ถามว่าผมจะช่วยอะไรได้นะ ถามว่าผมจะช่วยอะไรได้ใช่ครับนั่นแหละประเด็น เอามา เจออะไรบ้างตรงเนี้ย
うるさいだけですよ。
เห็นไอ้3นะ โอเคเหมือนเพื่อนแม่งจะไปด้านนู้นนะครับนะเดี๋ยวผมจะเข้าไปตรงนี้ก็ได้เนาะ มาเจอเรเนเกตนะครับแล้วก็
ピララピローピルルピルルリルリン。
โอเคผมจะแปะตรงนี้แล้วกันนะครับนะ ยิงได้ปะวะ อ่ะยิงไปก่อนแล้วกันไม่โดนครับไม่เป็นไร แอบครับ อ่ะโอเคผมมาแปะตรงนี้แล้วกันนะน่าจะเป็นบอมให้ผมเนี่ยพอเล่นได้บ้างนะครับนะผมหวังว่าอย่างนั้นเนาะ เรเกตแล้วก็ไอ้ข้างผมมีไอ้3เนาะ โหสถานการณ์แบบว่าค่อนข้างจะเกินไม่เข้าใครไม่ออกนะครับจังหวะนี้ ผมจะออกไปยิงบ้างเนาะ โอเคตอนนี้เพื่อนเขาดันมาแล้วนะครับเย่กองกำลังผมมาสมทบแล้ว โอเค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 มีเพื่อนอ้อมหลังแล้วผมจะไป ยิงตูดไอ้3ครับนะ หัวโหนกครับเรียบร้อย 329ครับ
ああ、もう見たから満足だな。よし、成仏させてやる。
โอเคโอเคค่อยๆเล่นไปครับ อ้าวมียานพิฆาตอยู่เต็มฐานเลยนะไอ้หนู โดนยิงแน่ไอ้หนูเองโดนฆ่าแน่ เอาไปครับ534ครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 1,900 ครับผม ยังโหลดอยู่นะครับจังหวะนี้เดี๋ยวใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ย ผมยิงทะลุมันได้ไหมนะ ทะลุเลย
シオ
โอ้โห
さん、
ไอ้หนูมันไม่เข้าได้ยังไงนะ
それは言わない約束です。
มันไปโดนจุดแข็งพอดีนะครับนะ
聞こえない聞こえない。やだやだ。
เราจะหาจุดแข็งของเธอเอง มันอยู่ตรงเป้ายังไงล่ะไอ้หนู
はい、
โอเคครับตอนนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาเลยเนาะผมจะ ออกไปยิงบ้างนะครับนะ น่าอยู่ฝั่งนู้นหมดนะครับนะ ยิงไปแค่ 1,900 เองอ่ะขออีกได้ไหมเยอะ มันมีคอปป้าอยู่ลาสปอตตรงประมาณโซนนี้นะครับ
ギャースがうるさいのですよ。
แล้วก็ โอเคเขาอยู่ตรงนู้นหมดเลยเดี๋ยวผมน่าจะ ขับแม่งไปตรงๆเลยแล้วก็ไปยิงเขานะครับนะ อย่างนี้เลย ไม่เห็นติดบ้านนะ เขาได้อยู่ลายนู้นหมดแหละนะครับ ทั้งจงทั้งจรทั้งอะไรนะครับนะ ผมควรจะมาแคปฐานรอไหมครับ
うるさいだけですよ。
เฮ้ย โอเค อ๋อจอนเขาอยู่ฝั่งนู้นนะครับนะ เพื่อนเจอจอนแล้วก็เก็บไปแล้วนะครับ อร่อยเลยไหมล่ะ อิ่มเลยไหมไอ้หนู โอเค ผมน่าจะแคปฐานรอแล้วกันนะ ผมว่านะ ผมไม่น่าจะทันเพื่อนนะครับนะ รถผมมันช้านะครับ ก็ตอนนี้ไม่เสียเลือดเลยนะ เดี๋ยวผมจะเล็งรอตรงนี้แล้วกัน เผื่อจะมีใครมานะครับ ก็แคปฐานรอไปนะครับผม มันก็ยังได้ XP บ้างนะสำหรับการแคปฐาน
がうるさいのですよ。
นะครับ โอเคครับก็น่าจะชนะแล้วแหละนะครับนะ เข้าบ้านนี่คือหนีหายจุกตูดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ถือว่าผมยิงไปนิดเดียวเองนะครับนะ ไม่ถึง 2,000 เนาะ แต่ก็ยังคว้าชัยชนะมาได้นะครับ ถือว่ายังไงเราก็ได้ใช้คูณนะ ได้กำไรอยู่แล้วนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ ไอ้ชนะเนี่ยขอให้บอกเลยนะครับนะ ตอนปั่นรถเนี่ยผมหวังแค่ชัยชนะนะครับนะ ก็ยิงได้พอทำคะแนนได้พอคุ้มกับคูณก็พอใจแล้วเนาะ ประมาณนั้นนะครับ ไม่ได้เก็บมาเนาะ ถ้าเก็บมาเนี่ยก็อาจจะซีเรียสเรื่อง damage นิดนึงเนาะนะครับนะ โอเค ใช้คูณเลย โอ้เย่โอ้โห ได้มา 3,700 นะ ผมยิงไป 1,900 นะครับ ได้เงินไปตั้ง 50,000 เนี่ย ประมาณเกือบ 60,000 นะครับ โอเค เราพอซื้อเครื่องใหม่หรือยัง อุ้ยใกล้แล้วนี่ ใช่ไหม เหลืออีกพันเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตกดตาต่อไปเลยแล้วกันนะครับนะ น่าจะได้คลิปนี้แหละนะครับสำหรับเครื่องเราเนาะ Let's go ครับ โอ้เย่เจอห้องแล้วล่ะนะ ฮ่าฮ่า รู้สึกว่าคนยังไม่เต็มห้องหรือเปล่า <laughs> นะครับ เจอห้องแล้วล่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา โอเค คราวนี้แหละ มันเป็นด่านทะเลทราย แล้วมันเป็นห้อง tier 10นะครับนะ tier 10เนี่ย แม่งมีครึ่งห้องเลยนะครับ แล้วผมจะทำอย่างไร ก็ต้องดูก่อนแล้วกัน ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเข้าไปเล่นตรงกลางหรือว่าด้านขวานะ ผมก็จะตามส่วนใหญ่ไปนะครับนะ เพราะว่ามันเป็น tier 10นะครับ
さあ、行きましょう。
อ่ะโอเค รู้สึกว่าถังกลางเขาจะไปขวาอยู่แล้วนะครับ มียานพิฆาตไปด้วยคันหนึ่งไหม แล้วก็ตรง ถังหนักเนี่ยน่า
はい、どうぞ。
ไม่แน่ใจว่าเขาจะเล่นกันตรงไหนเนาะไอ้ด่านเนี้ยผมก็ไม่รู้จุดนะครับว่าคือจุดที่มันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์จริงแบบเล่นแล้วมันชนะจุดสำคัญเนี่ยมันคือฝั่งไหนนะครับนะ ดูเหมือนก็จะมีคนมาเล่นตรงกลางอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้โหแล้ว ปิดท้ายด้วยด่านนี้นี่คือแบบนะ เอ้า แจ็คแพนเซอร์โดนยิงมา300เนี่ยแสดงว่ามีคน
うるさいだけですよ。
เป็นไงล่ะ เจอประเด็นแล้วนะครับนะ ฉะนั้นผมไปเล่นตรงกลางก็ได้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้เหมือนกันอย่างที่บอกแล้วผมไม่รู้จุดยุทธศาสตร์ของด่านนี้นะครับนะ อ๋อรู้สึกว่าถังหนักฝั่งนู้นเขาจะไปเล่นตรงไอ้เนิน สันทรายนะ แต่ tier 10เนาะ tier 10ก็ไม่ไหวครับ <laughs> เก่งเกินนะผมไม่ไหว <laughs> อยู่นี้ดีกว่านะครับนะ โอเค แปะตรงนี้แหละ เจอ Tiger Mouse ครับโอ้โหอันนี้ก็คือประเด็นเหมือนกันนะเนี่ยมัน tier 9ใช่ไหม Tiger Mouse น่ะ ไม่ใช่ครับเออใช่ tier 9นี่หว่ามันก็เท่ากันเนาะ tier 9แต่เขาดีกว่าผมนะเกราะเขาเยอะกว่าแล้วปืนมันแรงนะครับ โอเค ผมควรจะขึ้นไปไหมผมจะโดนยิงข้างหรือเปล่า ไม่รู้ล่ะนะ มุมกดไม่มีอีกดิขึ้นมาเนี่ยนะใช่ครับ และยานพิฆาตเขาดุๆทั้งนั้นเลยนะฝั่งนู้นอ่ะ มา ขึ้นไหมไอ้หนู เขาไม่น่าจะขึ้นนะครับนะ ผมไม่ได้ค่าสปอตไม่ได้อะไรเลยนะครับตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เหมือนโอ้ฝั่งนู้นมันเริ่มแย่แล้วนะครับนะ ผมคิดผิดหรือคิดถูกว่าที่มาเล่นตรงนี้นะครับนะ ถ้าอย่างนั้นนะผมกลับไปการฐานดีไหมนะ 0-4แล้วอ่ะทำยังไงดี มา ยิงแม่งกับ tier 10ก็ได้ tier 9อะไรเนี่ยนะครับนะ โอ้กลัวยานพิฆาตว่ะ ไม้ล้มครับ โอเค โอ้โห เล่นไม่เป็นครับด่านนี้นะ ตาย ได้ไหมเนี่ยนะตรงเนี้ย เนี่ย โอเคผมเล็งรอเผื่อ Tiger Mouse เขาออกนะครับนะ โอ้มีกิวด้านบนด้วยกิวเขามาขนาดนี้เลยเหรอ นะครับ 1-5 แล้วนะครับนะฐานแตกแล้วด้วยนะครับ ผมควรจะไปไหม ควรจะกลับหรือเปล่า อันนะ ไฟติดปะเนี่ย
ピララピラピルルピルルリルリ。
โอ้โหไฟติดครับนะ แย่แย่แย่ทำไงดีนะ ผมควรจะกลับหรือควรจะอยู่โอ้โหตาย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 ตอนนี้คือเริ่มแย่แล้วนะครับทีนี้เนี่ยผมจะถอยแล้วนะครับนะ น่าจะอยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้นะครับผมบอกเลยนะแย่แล้วนะครับ มี E4 ด้วย ผมยังไม่ได้ยิงอะไรเลยตานี้นะครับนะ แพ้โชว์เลยนะแพ้น่าเกลียดด้วยนะครับผม แค่1,000 XP นี่คุณยังไม่ให้เราเลยใช่ไหมจ๊ะนะ โอ้โห1-7ครับ ไอ้หนู ผมอยู่นี้แล้วกันนะคงจะไปไหนไม่ได้แล้วนะครับ ตายตาย <laughs> แพ้โชว์นะครับนะ ไม่เป็นไรครับถือว่า มันก็เกิดขึ้นได้เนาะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ที่30ครับ605โอ้โหเยอะนี่ไอ้หนูโอ้โหโอ้โหตายตายตาย โอเคไฟไหม้ผมซวยโอเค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 
止まっていてもよかったのに。まあ、
เยี่ยมเลยครับ
しょうがないか。
ตาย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 ไม่รอดไม่รอดอ้ว
やっぱり強かったです。
<laughs> เรียบร้อยครับ โอ้ยิงไปนัดเดียวนะครับนะ
もっと手加減しろよ、お兄ちゃん。
โอ้โหเป็นไงห้อง tier 10นะครับ ก็แพ้ไปครับตานี้นะ <laughs> แพ้แบบใสๆเลยนะ เป็นไงล่ะ ด่านนี้นะเล่นไม่เป็นจริงบอกตรงว่าเล่นด่านนี้ไม่เป็นครับนะไอ้ด่านมันชื่อว่าด่านอะไรนะ Sand River นะครับ คือปกติผมแบนเนาะแต่ว่าพอดีปั่นรถคันนี้ผมก็เลยเอาไอ้ Exclude Map เนี่ยไปแบนด่านที่มันเป็นด่าน snipe เนาะ นะครับ ก็เลยไม่ได้แบนด่านนี้นะฮะแล้วอะไรมันไหลลงมาตรงนี้วะ <laughs> โอ้โห เหมือนเกมเขาจะไม่ยอมให้เครื่องเราจริงๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้เนาะเสียเงินไปตั้ง 8,000 นะครับใช้ลูกทองไปนัดหนึ่งไหมนะครับนะนัดเดียวเลยครับคือก็เสียตั้งไป 8,000 นะเอาไปว่ายิงเป็น1นัดนะครับยิง1นัดโดน1นัดแล้วก็เจาะเข้า1นัดนะครับ damage 600ก็ถือว่า สูงได้สูงเนาะแต่ว่าทีมแพ้นะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับนะถือว่าตานี้ก็ พ่ายแพ้แล้วก็เครื่องเราก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็คงไม่ใช่คลิปนี้เนาะคราวนี้เนี่ยผมก็ขอพอไม่ใช่ที่ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเครื่องเนี่ยน่าจะได้คลิปหน้าแล้วผมสัญญานะแค่1,000 XP เนี่ยชนะสักตาเดียวยิงประมาณ 2,000 ก็เราน่าจะทำได้เนาะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ